สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Heroes Evolved กันอีกครั้งครับวันนี้มารีวิวอีกหนึ่งตัวละครครับที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ครับ นั่นก็คือนี่ครับ Ares ครับผมเทพสงครามครับผมไปดูดีกว่าครับว่า Ares มันจะทำอะไรได้บ้างครับผมมาดูกันที่ skill หนึ่งของ Ares ครับผม ก็เมื่อกดใช้ครับผมการโจมตีครั้งแรกหลังจากที่กดใช้ skill ครับ Ares จะกระโดดเข้าไปโจมตีเป้าหมาย และเมื่อ Ares ได้รับผลของ skill นี้จะทำให้ Ares โจมตีแบบหมู่นะครับผม unit ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับเป้าหมายที่เราโจมตีจะโดน damage ไปด้วย แล้วก็ skill นี้จะโจมตีแบบหมู่ได้ สาม ครั้ง ภายในระยะเวลา หก วินาทีนะครับก็ลอง skill กันดูครับ กดครับนี่ครับโดดเข้าไปครับน่าเห็นไหมครับ มันจะโจมตีแบบหมู่ นี่ครับ unit ที่อยู่ ใกล้ๆเป้าหมายของเราก็จะโดน damage ไปด้วยครับ นี่ครับ ลองอีกทีครับผม หาเหยื่อก่อน กดใช้ครับแล้วก็โดดเข้าไปเห็นไหมครับ นี่สามครั้งครับ ภายใน cooldown นี้ครับจะมี cooldown หกวินาทีนะครับผม ก็ตามนี้ครับสำหรับ skill หนึ่งครับ มาดูกันที่ skill ที่สองของ Ares ครับผมก็ หลังจากกดใช้ skill นี้ครับนี่ครับ Ares จะ โจมตีใส่ unit ในทิศทางที่เรากำหนดนะครับผมนี่ครับ ก็จะทำความเสียหายนะครับทางกายภาพแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผมเป็นเวลา สอง วินาที หาก skill นี้โดนฮีโร่ฝั่งศัตรูครับผม Ares จะได้รับโล่เพื่อช่วยดูดซับความเสียหาย เป็นเวลา หก วินาทีนะครับผม นี่ครับ จะทำ damage ทางกายภาพพร้อมกับ ถ้าโดนฮีโร่ก็ได้รับโล่นะ เพื่อดูดซับความเสียหายอ่ะลองดูครับ มาครับเรา นี่ครับล็อกแมนอยู่พอดีครับ โดดนี่ครับจะสร้างโล่ขึ้นมาครับเพื่อดูดซับความเสียหาย นี่ครับ โอเคครับก็ตามนี้ครับสำหรับ skill ที่สองนะครับ มาดูกันที่ skill ที่สี่ของ Ares นะครับผมเป็น skill passive ติดตัวเนาะไม่ต้องกดใช้ครับ ก็เมื่ออัพ skill นี้นะผม Ares จะได้รับโบนัส ความเร็วในการโจมตีแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผม ซึ่ง โบนัสนี้นะครับผมจะสามารถทับซ้อนกันได้สาม stack นะครับเมื่อ Ares โจมตีเนาะภายในเวลา ห้า วินาทีนะผมแต่ว่าถ้า Ares ใช้ ulti นะครับในการ duel กับศัตรูนะครับ แหมอันนี้ skill นี้จะ ไม่ทับซ้อนครับจะเป็น full stack เลยครับจะสามารถ ใช้เต็มนะครับผมสายใช้เต็มได้ทันทีครับเต็ม stack ได้ทันทีนะครับสมมติว่าต้องรอเวลาทับซ้อนกันสาม stack เนาะแต่ว่าอันนี้ใช้สาม stack ทันทีทีเดียวเลยครับผม สำหรับ skill นี้ถือว่าค่อนข้างโกงนะครับ ก็มาดูกันที่ skill ที่สามครับเป็น skill ultimate ของ Ares นะครับผมเมื่อกดใช้ครับนี่ครับ Ares จะ duel นะครับผม หรือว่าดวลเดี่ยวกับฮีโร่เป้าหมายที่อยู่ในทิศทางที่เรากำหนดนะครับผม ซึ่ง เมื่ออยู่ในการ duel ครับ Ares จะได้รับ โบนัสการโจมตีนะครับผมเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มพลังการโจมตีเนาะแล้วก็ โบนัสในการดูดเลือดนะครับผมค่อนข้างโกงชาวบ้านเขาด้วยนะนี่ แล้วก็ได้รับผลของ skill passive แบบ full stack ด้วยนะครับผมไม่ต้องทับซ้อนครับคือได้เต็มเลยครับสำหรับ skill นี้เนาะแม่ค่อนข้างที่จะโกงเลยทีเดียว อืมแต่ว่าสามารถดวลได้แค่หนึ่งตัวนะครับก็ลองดูดีกว่าครับมา นี่ครับ สับเลยครับ นี่ครับกด ulti ครับ นี่ครับดวลเดียวครับเห็นไหมครับเราจะดูดเลือดได้ครับ อือหือนี่แหละครับ สำหรับ ตัว Ares ครับ มาดูเกมที่เกียร์ของ Ares ครับผมต้องบอกกันว่าเกียร์นี้ผมจัดขึ้นมาเพื่อลองเล่นเองนะครับ คนอื่นอาจจะจัด แตกต่างกันก็ได้นะครับผมก็ อันแรกครับก็เป็น Boots of War ครับผม ก็ เพิ่ม damage ครับแล้วก็ Attack Speed เนาะความเร็วในการโจมตีให้กับเราครับผมหรือว่า คนที่เล่นเป็นสายแท้งนะครับหรือว่าโดนกดต้นเกมนะครับผมอาจจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้นะ Guardian Boots ครับผม ก็บวก สามสิบห้าเกราะแล้วครับแล้วก็สามารถบล็อก damage ได้นะครับผมอ่า อันต่อไปครับ ก็เป็น Workable Duty อันนี้เป็นเกราะสะท้อนนะครับผมแทบจะเป็น item ภาคบังคับของ Ares ครับต้องออกอันนี้นะครับผมจะออกเป็นชิ้นแรกชิ้นที่สองแล้วแต่แต่ว่าต้องออกครับผม อันนี้แทบจะบังคับกันเลยทีเดียว <laughs> สำหรับสายดวลเนาะ ก็เมื่อกดใช้ครับจะสามารถสะท้อน damage นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาสามวินาทีถ้าไม่กดใช้ก็สะท้อนสามสิบ damage นะครับ เอาไว้สำหรับเวลาที่เราดวลเดี่ยวครับ ต่อไปก็เป็น Death God Crown ครับอันนี้ก็บวกสี่สิบ damage นะครับผมบวก สิบหก strength นะครับผมแล้วก็ลด cooldown นะครับสำหรับนี้ต่อไปก็เป็นนะครับ Emperor Armor แน่นอนครับ บวกเกราะให้เราแล้วก็บวก Attack Speed แถมลดเกราะนะครับ unit ที่อยู่ในบริเวณ หนึ่งพันสองร้อย นะสามสิบเกราะ แล้วก็เพิ่มเกราะให้กับ unit ฝั่งเราที่อยู่ในบริเวณด้วยนะครับ อันต่อไป ก็เป็น Godlike Cannon อันนี้เป็น critical แน่นอนครับบวกร้อย damage แล้วก็ มีโอกาสติด critical สูงถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผม อันต่อไปอันนี้เป็น Crystal Shield เป็นกันเวทนะครับตัวนี้เป็นกันเวทนะ ก็ บางคนอาจจะออกเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ Exorcising Eye นะครับผมอันนี้เป็น เมื่อกดใช้ก็จะสามารถ กัน skill ประเภท stun slow หรือว่า skill ประเภทกับดัก ได้นะเพราะว่า mage บางตัวนี่ค่อนข้างที่จะหยุดเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเมจิก้านะครับผมจะไปฆ่ามันนี่โดน stun ปึ้งนี่ แทบจะเข้าใกล้ไม่ได้นะผมยูนะอย่างนี้นะครับผมเนี่ยก็เอาอันนี้ไว้กันนะครับผม ก็กดใช้แล้ววิ่งเข้าโดดใส่ ulti duel นะครับผมเอาไว้กันสาย mage นะครับหรือว่าตัวที่มี stun สามารถหยุดเราได้เนาะ นี่ครับอันนี้ อ่าอีกอันนึงก็ จะเป็นนะครับ นี่ดาบไขว้ครับอันนี้นะครับผม บีโคเลอร์ทวิสวอร์ดนะครับผมเมื่อโจมตีสามารถ ลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะ สำหรับต้นเกมแล้วแต่คนชอบแล้วกันครับอันนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็น ดูดเลือดใหญ่นะครับผมอันนี้นี่ครับโดมินิคลาวนะครับผมก็เพิ่มเกราะให้เราเพิ่ม strength นะครับ แล้วก็ เมื่อกดใช้ครับจะสามารถดูดเลือดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับภายในเวลาสามวินาทีนะครับผมอ่านี่ครับ แล้วแต่คนชอบแล้วกันครับลองจัดกันดูครับ จริงๆมันเล่นได้หลายแบบนะ Ares เป็นแท้งไปเลยก็ได้นะครับก็ถึกนะครับหรือว่าจะเล่นเป็น carry นะครับเน้นออก item โจมตีครับอันนี้ก็ แล้วแต่ทีมแล้วกันครับแล้วแต่เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับเล่นเป็น ganker ก็ได้นะครับไปกับเพื่อนนะครับให้เพื่อนหยุดมี skill หยุดสักตัวหนึ่งนะผม แล้วเราก็ไปครับ เอาไว้ให้เรา ulti เนียนๆหน่อยนะครับ แต่ว่า ถ้าจะเล่นเป็นแท้งก็ เน้นเปิดด้วย skill ulti นะแล้วก็ให้เพื่อนรุมโจมตีนะเน้นความถึกแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะลองจัด หลายๆแบบดูนะครับผมแต่ของผมก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูดีครับว่าเป็นไงครับผม มาครับเรา ยืนกลางครับนะเพื่อนเราเข้าทุดงแล้วครับผมได้สัมปทานป่าเข้าไปตัดอ้อยในป่า เออมาครับเจอกับอพอลโลทักทายก่อนนี้ทักทายก่อนทักทายก่อนอืมนี่เอาเฮ้ยไม่ไม่หนีตายนะไม่หนีตายด้วยไม่หนีตายแน่นอนเรียบร้อยครับผมหนึ่งตัวนี่แหละครับ ถือว่าเก็บไปก่อนนะ ไปเราไปเลนล่างครับไปดูซิว่าเอาไอ้นี่อยู่ในป่า <laughs> มาฟาร์มหนีมาฟาร์มนี่เองไม่น่าไม่เห็นแน่นี่จัดจัดเลยเรียบร้อยอืมเลเวลสองด้วยเอ๊ะนี่เรียบร้อยเอาเพนกวินมาอือหือ มาจากไหนวะเนี่ยไอ้นี่ เขากำลังนัวกันอยู่ เอ๊ะ อ่าแล้ว warp ครับผม จังหวะนี้ต้อง warp นะครับ โอ้โหสองครับผม กันป้อมกันแล้วครับชีวิต โอ้ เพื่อนเราก็เดสมาครับมาก็สับเลยมู่หลานมาดิวะขอขอลองหน่อยสองหนึ่งก็ไม่กลัวหรอกตอนนี้จับดวลแล้วครับผมดวลมาสามว่ะจับดวลหนึ่งตัวหนึ่งตัวเดี๋ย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 วดูดเกาะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบตาย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นลูกพี่ อ่าแล้วครับได้ชิ้นส่วนก่อนสะท้อนแล้ว ชิ้นส่วนก่อนสะท้อนมาแล้ว นะ เพนกวินเพนกวินวิ่งเข้ามาครับเห็นเราเลือดน้อยจะเอาเหรอนี่ไงหนึ่งตัวไหมอุ้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้อือหือ โดนเพนกวินยิงหน้าไงเลย อ่า แม่อพอลโลไม่หนีด้วยไม่หนีด้วยขอขอซะเพนกวินขอคืนหน่อยขอคืนหน่อยขอคืนหน่อย ขอคืนหน่อยขอคืนหน่อยวิ่งยังกิ้งอีกนี่เนี่ยมามู่หลานมาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมู่หลานมาเดี๋ยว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 ดูดกอกันดูดกอกันแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่จับดวลเลยครับผมได้เปรียบอยู่แล้วเวลาเราดวลเรียบร้อยครับ แหม มาแล้ว มูหลานยังไม่เข็ดใช่ไหม ยังไม่เข็ดยังจะมาหลอยป้อมอยู่เอ้ยมาสามเลยวะชิบหายแล้ว มาสามครับผมอพอลโลวิ่งมาวันนี้เดี๋ยวนะ ulti เราจะมา ulti เราดูดกองกันนะครับโดดสับเลยครับผมตัวไหนก็ได้ตัวไหนเพนกวินโดนไปก่อนแล้วก็เปิดนี่ครับเปิดก่อนสะท้อนแล้วก็ ulti ดึงไว้ ดึงขาไปก่อนมาอพอลโลเฮ้ยอพอลโลเห็นเราเลือดน้อยจะเอาว่ะจะเอาว่ะแต่ว่าเรามีดูดเกาะด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เออ อ่าเจอกันกลางป่าครับเจอกันกลางป่าแบบนี้ซัดก่อนดีกว่านี่นี่โดนตอนนั้นเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนไม่ต้องช่วยเพื่อนไม่ต้องช่วยเพื่อนไม่ต้องช่วยเดี๋ยว เรียบร้อย ลิโป้มาลิโป้มาแบบนี้ครับโดดใส่ครับผมโดดใส่แล้วตามซัดซัดเปิดก่อนสะท้อนแล้วก็ เรียบร้อยครับผม เรื่องร้านคอยบอก เออ จังหวะนี้ครับดันป้อมต่อดีกว่าครับ โอ้โหมาแล้วโดดใส่เราทันทีไอ้นี่ มันจะเถื่อนไปไหมเบอร์นี่เตอร์ถึกเหรอถึกเหรออุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถึกเหรอ ulti นี่ skill หนึ่งมา ไงล่ะ skill หนึ่งมาพอดีครับ warp ครับผมไปช่วยเพื่อนครับรู้สึกว่าเพื่อนจะโดนแล้วเพื่อนจะโดนอพอลโลแล้วครับผมโดดใส่ก่อนดีกว่าจัดเลยจัดเลยเอามูหลานไม่เล่นว่ะเสร็จเรียบร้อยครับผมมูหลาน เรียบร้อยหนึ่งตัวแล้วเปิดก่อใส่ นี่ triple kill อุ้ย มาครับเราโอ้โหมาแล้วครับ อือหือซัดเพนกวินก่อนแหละมาเปิดเกาะใส่มานี่บุกมาเลยมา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 นี่มูหลานหนึ่งตัว อืมมาเหลือเองละ มาโกเลมเหรอโกเลมคึกเหรอยังยังยังสู้อยู่มาสองว่ะมาสองเดี๋ยวนี้ดูดกอก่อนดูดกอก่อนดูดกอก่อนหนึ่งตัวอพอลโลอืมไม่รอดหรอกมึงนี่ อืมสี่ตัวรวดเอาดิ มาครับจังหวะนี้ครับไฟนอลแฟนตาซีโดดใส่กันนะดิโอ้แต่ว่าเราเปิดกรอบกันเลยดีกว่าสะท้อนไหมสะท้อนหนึ่งตัวสองตัว โดนเกาะสะท้อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนเกาะสะท้อนใจเอง ไม่บ้าก็โง่แล้วตอนนี้แล้วก็เอ๊ะนิดเดียวครับ เอ๊ นี่ครับมาตีเรา แล้วก็ได้จะจบตรงนี้ครับผมก็ตามนี้ครับขอบคุณทุกคนที่มาชมติดตามกดไลค์ subscribe กันทุกท่านครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับผม